มติดเชื้อในปอดด้ยนะแต่บทนขันบทคมเนาะบขันหอคือแ้เลยติดเชื้อในปอดเวลากาศเปลี่ยนได้นึงเนาะติดเชื้อในปอดหอบค่ะเพราอวานเมื่อีนาเริ่หอมเพราะนโรงลงบานเกี่ยวกับปอดจ้ะจ้ะคนที่มัก่ะเพิ่นเคยพ่นยานำเนาะเพเคยพ่นยานำยุไทยเขาสีแบบพ่นยาห เงนเงียนเงีนเีน่ซระโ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 ซระอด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 ปาปาพรออกไปข้างนอกก่อนไปเรียบร้อยแเดี๋ยวเดี๋ยวป้าสิค่าใจๆเพิ่นเรียบร้อยเลยออกไปหลังไปไปลูกไปออกไปก่อนออกไปก่อนอาเลยสิ่งมอเตอร์ไซค์มาจนวบรรับุรุษขอีค่ะสวัสดีสวัสดีเด้อเริ่มเลยเนาะพาสาว ไอติมมหามมพี่น้องเออไอซาลุกครึ่งซาลุกครึ่งวัวสบายอ่ามหาโมม่อคืนนี่ใครขึ้นบอกใครขึ้นโดยเซนโตขึ้นโดยเนาะกะมาปูอยู่คลินิกคลินิกีบ้านเฮาพากันมาบ่อยๆแหไพี่น้องเลยเพราะว่าทางคนไขรขึ้นสูงเนาะก็ต้องมาตรวจแล้วก็มีไอพอมาไอติมบ่ะไอพับจะเลยมาตรวจเบิ่งพี่น้องเลย หอบอีกได้เนาะพากันซิ่งเมื่อคืบบนนี่หอบแห้งเอ่อมันคืนนี่หอบแห้งพี่น้องเลยในไก่เิมาให้ทานมอเพิน่นอ่าปวจเบ,บิ่งหรือว่าตรวจเบิ่งเนาะว่าเป็นเัืองใดพี่น้องเลยตอนนี้กม็มาฮอดมาถึงแล้วอ่าได้บัตคิวที่เซาซงพีน่น้องเลยเนาะมันคือสิลายอยู่ได้พีน่น้องเลยเพิ่นมากอ่ะดันเป็นถึงสวงเพิ่นดันพักเที่ยงมาจังใดงอากาศก็ซีนฮอตต้งแป่นเมืองลาวฮอตขนาด หอนสเสืนยาวน้องเมนเห็นพีรองอฟซีมันบอกอยู่หอนคือใส่เสื้อแขนยาวอ่ะใช่เขาใจแล้วเี่น้องแนติมสองสันเ่พบอกเพราะว่าทำาพรใส่เสียบพิวได้อาเด็ดเนาะเด็ดใหม่แมนแมนมันเย็นเด็ตอนนี้กัพสาวอ้วนเฮากันนอนพี่นนองเอ้ยเป็นไตตัวมึงมึงตายิึง เพ่นกับสบายกับตให้ห้องต้องแตกพี่น้องเว้กลางคืนก็ให้ให้เงี้ยแล้ว่าเป็นไข่มา่อรถช่วงกับเสาคือกับพ่อซาเสาพ่อนอนได้พุงอห็นะอ้วนเ้ยกินข้าวแล้วเปล่าซาเสามาเลยแม่เพ่นกับพายกินข้าวกินน้ำแต่กับแล้วอ่าอ้วนยังไม่ได้กินข้าวจะบปล่ามากินเลยมากินข้าวเลยโอ้ยมาลาวกับสบายอ้วนเลยอยู่อยู่สิสเกตก็ไปหาหมอเป็นแบบพ่นยาตลอด ทางลาว้องนี่ยังบม่ได้เห็นเลยผลยาเนาะอานสิแบบอยู่ไทย่วนมากอันนิดหน่อยไข่ปึ๊บสิหายใจเร็วพี่น้องเขาเอือดหอบเขาก็สินเนยาตลอดแต่ว่าอยู่ลาว้ี้าบ้านเฮานะแต่ว่าอาจสิมีเนาะแต่ว่าอ่าจสิบโบเมนบ้านเฮานะแต่บ้านเฮานะแค่เป็นไข่ไน,นะเดี๋ยวจับสีดยาลเลยเลยจับสีดยาแหละเมันคือสิทยามาเบิง่งกันวิวเพันถ่าคิวอยู่กับพี่เขาเลยลายเลย บานพิ่นเมืองตูหลายคนพาสาวอ้วนมาหาหมอยันว่าถึงมืองานเลยอ่าบ่อสาวได้น้อบ่มวนน้ำกระตูได้พี่น้องเลยมืองานงานแต่งเมย์เพิ่นกับ่อสบายมืองานแต่งเมย์บอสบายก็อดอดแอดจักสิเอาลดุจักสิเอางานาอันนี้ก็พาเพิ่นมหาหมอเจ้าสาวเมืทุกคนเป็นอะไรก็เอ็ดซีป้าลุงเพิ่นว่าว,ว,ว,ว่าว ียังลูกหนึ่งลูกสองนั่ยังมาแต่งงานเป็นตีบะสีบัวลูกสองนั่นยังมาจัดลูกหนึ่งแม่ตรีมไว้เลยมาเลยบอกคนมาแบบข้าอยากจัดให้ขึ้นแกนให้เกียรติขอบคุณพ่อแม่เนาะพ่อแม่แนะนำยาที่น้องเข้าขึ้นแกนให้เกียรติเสนอจัดให้มันเป็นพื้ที่ตามอภัยนิยมอภัยนิยมโดยอีสานเล่าให้กันโดยต้องแต่งพี่น้องเลยถึงเฮาวซีอิ๊วน้ำกันแล้วเฮาวกะข้าวเก็บเงินองยังได้แบบ หาน้ำกันเข้ากับจัดให้มันเป็นพื้นที่นั่นแหละมาแลกเลยต้องหาสาทีสองถูกสามกับเต็งแต่เอฟซีอ่ะนุ่นป่าพึ่งกับเข่าใจมากแมร์บางคนมันบอกเข่าใจได้ตอนแรกเนาะเพราะเขาอธิบายเป็นกัเข่าใจเป็นยังไม่น้อยตีมแต็งเป็นโหลดป่าแห่งเต็งสองเจอซ้ำถึงเนาโอ้ก็ดีแท้แต็มจองจองถึงเนาะเอาแต่พี่น้องเลยถ้าเราต่อไปว่าอ้วนสิโดนจักเข็มวันนี้เนาะเพราะว่าเมร์พป็นก็มาต่อยาเลยมันบอกยาเบิ้ลเมร์พอดีอย่างยาถี่เอามาจากที ปรียายอ้วนนอนเอาแห้งกันจังหน่อยพักพรอนกันจังหน่อยพี่น้องเลยจะได้มีแห้งมีแห้งหายมีแห้งหายจิ้มก้นตอนนี้ก็รอคิวต่อไปสาวน้อยตื่นแล้วบ่บ่ต้องก็ได้ติ่มเไปพี่จ้าลุงปกอ่ะพี่จ้าพี่จ้าเลยนะลูกพี่จ้าคะพี่จ้าคหาเห็นบ่บอบอไงพี่น้องเลยเนาะ อาการตอนนี้ก็ยังชิมีแต่ไอที่มันหนักแน่ตื่นแล้วงงงงงิเพราะกันถา่ายจังหน่อยได้เด้ออนนี้กระวังรออีกจักหน่อยพี่น้องเลยถ่ายจักหน่อยเด็กก็บ้อนหอนเนาะรีบดวนพายติมมาเลยพี่น้องวาสิถารถไงน้ำพอปูเพิ่นกันเรากลับบ้านแล้วแล้วมันดุนเนาะก็เลยกับยางระยะทางมันก็บ่ได้ไกลเป็นไดป้าก็ดวนสิ่งพายติมมาเลย ยานพนเป็นปน,นักโง่นิพี่น้องเลยโดยเห็นลูกห้านบ่สบายกับบมวนน้าใจเนาะดินกับบมวนเด้ยพี่น้องเลยอย่าให้เพนมาเล่าลเลยพนมีมูมีครูดินมวนมว,มวนะเนาะเพิ่เป็นแห้งมากเงาไงอยูอย่ตอนนี้ก็นีน่อีกบวกกี่คิวเราพี่น้องเลยว่าเพนกำลังเมื่อพร้อมเข้าไปทางในพร้อมนะอเนาะแรนดินกอนดูละแล่นดินกอนเนนอนอเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อมาแร่นี่ก็แดนดินกับพี่เอร์ได้หันไปยังน,นี่ อืมคืออลไรแบบนี้ใครก็หายเอน็นเอ็นอยู่น่าหายนะน่าห <c oughs> ยิมาแล้วมีแห้ง,งได้เห็นแบบน,นี้ับพี่น,ออน้องเลยชื่นใจแล้ว <c oughs> เห็นแบบน,นี้ก็ได้นี่เรานั่งให้อยู่นอก,อก <c oughs> เ,เ,อเ้ากับหอสบายใจเพิ่นเห็นเพิ่นผมมวนได้ระโตเพิ่นทีมไว้ในเดิมในเดิม,ดม <c oughs> ทีมไว้คลินิกในเดิมในเดิม <c oughs> อืมเห็นนะเห็นเอื้อยก็ไอ้เห็นนะเพิ่นกระดิ่งมวน ไข่พิ่นอยากลดลงไงจักหน่อยอ่ะทางแม่เพิ่นว่าอยากมาต่อยาหัวยากินเพิ่นเบิดพี่น้องเไยกับอยากมาตรวจเบิ่งนให้ละเอียดแน่จักหน่อยเนาะกับเพิ่นไอพ่อมไอเจยเจยนอนไอเบิดคืนกันอากาศเย็นๆนี่แห้ไอคัดตุยหนุ่ยตุยหนุ่ยตุยยตุยตุยใช้พิเชอร์กับพิเตอร์กับเ็นไม่ได้เห็เนาะตื่นมาเอ้าวขึ้นโบไลบะนี่ แต่ฟังเลยพอนเอินคิวจ้าเด้อไปเดี๋ยวสิไปรอถ่าอยู่ของบนเพื่อจะที่เกิดพ้นเห็นเด็กน้อยพอนรัดคิวไว้นะแต่เก่าเขาต้องขึ้นไปเทิ่ยงบปผาเดี๋ยวเอากระเป๋ปาขึ้นไปให้นะพี่น้องยฮอตคิวแล้วฮอตคิวอ้วนแล้วเนาะโดยโดยโดยเป็นไข่เป็นเป็นมัดที่หมื่นสองหมื่นจามันมันดีซอสนี่หอมมาทางในเพื่นพ<ไ>ี่น้อยมีไข่ไน้ำ เพิ่นหอบค่ะเพราะว่าเพิ่นนี่ประวัติ้เคยหอบเคยนอนงพยาบาลเกี่ยวกับปอดจ้ะจ้ะเพิ่นมากนะคะเพิ่นเคยพ่นยาน้ำเนาะเคยพ่นยาน้ำยุทธายเขาสิแบบคนยาไห้สินะคะมาดมาเล่ากันถือมานะโอ้ๆๆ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 ๆ่ๆๆ้ๆๆ้อๆๆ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 ๆ่องย พอดีว่าผานหมอไปก็อยู่เนาะจ้านั่งนั่งนั่งนั่นั่งที่บ้านนั่งนั่งนันั่งน่อืมนั่งคนนั่งนเป็นญาติลยพี่น้องเลยจังน้อยจังน้อยจังน้อยเดี๋ยววัดไข่ก่อนเนาะวัดไข่ก่อนเนาะไา้ด้วยไ้ตูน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 มีไข่น้ำไข่ขึ้นสูงตอนนี้คือไข่เนาะ มาังงัว่าดึงพาดึงอารมณ์คุณห่วยได้ไปนยังไงซื้อนอกยังไ่นองไอตีมติมปีห้าเดือนปีห้าเดือนแล้วอ้วนมันโคกใหญ่เลย เป็นหน้าสิเจาะเลือดอันนี้พี่น้องกันเนาะอืมตัวเจาะเลือดตรวพอน้องชามาปกติก็โดนตลอดโดนจิม้มไมีใครซูงอยู่ปืมามามาจับมือมาทางใน

เป็นชายหัวปันชายหัวนี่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 น่องไปไหนนี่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 กระตูนดีฝนให้ฝันให้ฝันห้ยันยันเดียวมามาปลาเบิ่งให้มาปลาเบิ่งให้ใส่ก้อนนี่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 ย่าแล้ลูนี่เลแล้วแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วรอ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 ้ันให้ฝันเห้ ติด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 เตอร์ไวเออ่นหายเลยมนเคียดพี่น้องเลยอ่าลุกหมอเพิ่มาเบื่อไมายนลานดูจะฮ่มายังติมนะเออปวดบงยูกวดบงยูติ่มฮัลโหลังาฮัลโหลอูฮัลโหลฮัลโหลไปเครื่องมือของลุกหมอพันเดียเลด้๋ยวพเดียบ้งูเดี๋ยวบงูน

ติดเสือในปอดด้วยแ่บัวท่วมเนาะ่านขนมาอือแงอยีเลยติดเือในปอกาเปลี่ยนนิดนึงเลยติดเสือในปอดเป็นหอบเป็นไเป็นไอเป็นยังไงจาแล้วาแล้วปะปะถาดยังไงดูปะปปป้แต่โดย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 โดมายมามอ่าพี่น้องเลยตอนนี้ก็ รอระวางจัดยาพยาบาล่นจัดยาห้เนาะกับหน่าสีซียามาั้งกิมหนึ่งกับทักหมอ่น่าติดเชื้อในปอดแบบนี้บ่ในไทยกับแบบนี้บ่คนอื่นแบบนี้บ่เชื้อลมกออืมอืมอากาศเย็นอากาศเปลี่ยนยนี่เนาะไปจากเป็นโดนอ้วนเศร้าโดยอ้อนวนเดยไปทิมไปในเล่าหนยเด้อทิมไปในคลินิกไปเลยเด้ออาจจะหายเนาะเพราะว่ารักษาอยู่ไทยมาดนแหละมาเปลี่ยนรักษาอยู่เล้า ักษาอยู่แล้วแบบบ้านๆเนาอาจสิเศร้าเลยหายไปเลยน้อติมเนาะงเศาเดิมๆเดิมๆเลยเด้อ,ดดอ,ดอโอ้โจโจโจเศาเศา,าอาถ่าจังหน่อยถ่าจังหน่อยเขี่ยแต่พี่นอ้องเฮ้ยเป็นผู้ป่วยคักแน่เด้ไหมพี่นอ้องเไยนอนคักน, <c oughs> นอนรอนอนรออันเอื้อยพรรยาบาลเพิ่นมาจิ้มก้นเพิ่นกำลังจัดยาอยู่พี่นอ้องผู้ชายละลาย,ายทันสมัยบอก

ดูดิโมกด้วยใส่เดีวโมกลายจิ้มี้โมกเพิ่นเปล่าสาวแล้วสาวแล้วสาวแล้วเ่นหายดิโอ้ด้วยด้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 รอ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 ล่างจมหาล่างจมูกตลอดเปล่าล่างเรื่อยพูดไปจากจิ้มมันลูกมันเลยเช่อโรคเข่าไปในจมูก เม่เอาไปเส่นแหละบอกว่าลังใบดาแรงพะา่้มนจะออดมีน้ำเชื่อหลอดอีนะหลาแรงตลอดคือว่าถ้านอนโลกไปโดงมันบบดเชื่อบัดตันดังว่าห้าวสร้าั้ง้มกเนี่ยทั่วไปธรรมดานาบอกเคยล่างจมูกไล้ล่างโบปินนี่แหละบเคยล่างทางพันกังอเงเพพนองเง้ยพนตรวจน้ำมกเนาะหาเซอลกนางถ่าจักหน่อย ตอนนี้ก็ยุหเป็นใจดมลมกอนงดเหง็ดงอแงบอสบายกระตูโดนแดดทั้ทงบ้านก็โทษตามก็คือถึกอยู่ผ่านไปประมาณสองชัมม่วโมงเฮาถ่ายอยูอยนอ่นี่พี่น้องอะเนาะถ่ายโดนอยู่ปกตินี่ถ้าเป็นเด็กน้อยฟันซิ่รัดคิวด้วนะแต่ว่าฟันหินน้องไอติมบอเป็นแห้งนะวะแบบแน่นลิ่นเฉยนะเป็นก็เลยเอาตามคิ้วปกติถ้าว่าเป็นนัก,น,กนักในฟันซี่รัดคิวด้วให้ แม่ชุกเชิญเด้อโดยแต่ก็เจ็ดแสนเก้าสิบเจ็ดเนาะโดยหุ่นติมเงินฝากเงินก้อนพวังเงินเบิดแล้วอ้าวันว่าเป็นยัง,ยงพาหลานมาหาโมพี่น้องไงกับไ <c oughs> อ้ยังก็ตักเข็มเมื่อกี้นี่เ <c oughs> ข็มหนึ่งว่าปฏิสิทธิ์ยาเข็มหนึ่งรอรอรอเปิดคิดการจ่ายมาก่อน อ่ะพี่น้องเอ้ยติมวนแปดเสนพูนอะค่ารักษาแพงที่ดุเปดเสนเก้าเสนสีหอดล้านเลยแปดแสนจะบาทปะแปสนประมาณพันสามพันสี่พี่น้องเอยเนาะโดยอยู่ที่เลนเงินตาเลนเงินขึ้นกืบพันสี่ทาเลนเงินแบบธรรมดากับพันสามพันสามรอยบาทแม่งหาสิบพันแบ่งหามื่นบาทเฮ้ยแบ่งหามื่นกีเว้าไปเลยลุงลุงุมลืมในปากกันเลพี่น้องเอย 1000 3 rồi, khoảng 1000 3. để xịt ya. lau xịt ya còn. ôi uẩnơi tiêm tụi hải đi. nhấc rồi, vẫn không bị chắc rồi. xịt ya, đã cao hơn 4 triệu. nhanh quá. thả lỏng một cái nữa, phi long này. ôi, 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 ออนเนียนเนนเนีนีซาลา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 าลาอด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 ปลาปลาปาออกไปข้างนอกก่อนไปเรียบร้อยเดียวเดียวเดี๋ยวป้าสิข้าจะจ่ายเพิ่นเรียบร้อยเลยออกไปหลังปไปดูไปออกไปก่อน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 เดี๋ยวจ่ายค่ายาค่ายาเพิ่นก่อนเพ่นอาเลยงอยู่เนาะรอรอรอไฮรันเอกไปนอกกันห้องท้องเตะ อะไรนอของเขาเมื่อกี้นี้เดารือยๆบ่เลยฟังกันได้เลยของคุณน้อยนี่ยาเพิ่นเนาะนี่เอาเอาเพิ่นเขียนไว้อยู่ เอาแสดงให้ดแต่กินงายเธอแลงเลยแม่เพิ่งกินแต่อันี้เต็นเตเต็มแสดงค้ายลบางหนึ่งเมืาวไม่เนี่ยมกินว่าพอห้าสิบหยากินได้เลยกินได้เลยบอโาสิเดียวหารเด็กหน่อยื่สมที่คนแบบดแบบนี้แม่ีมีหลายอค่โดยโดยโดยเอาไปก่อนไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวป่าเราเพินก็อยากมาฟังอันสาวแพทเพินบอก บอกอันรายละเอียดเรื่องยาพี่น้องเพบพันยันป้าบรจักเนาะแต่ความจริงกับเพื่อนเคียนรายละเอียดการกินไม่หายอยู่เนาะอันนี้เงินทอนอันนี้เงินทอนเาเนาะโดยโดยขอบใจเด้อโดยอันนี้กับใบกวดเพื่อนพี่น้องเลไปไปไปครับครับครับโอ้ยลอยเรียบรอยพี่น้องเงยไปเมนเจอร์กระสเตียมยงยาใส่กระปุกกระเป๋าคุณแหละถายติ่มอวนเมื่อเฮือนเสื้ออยู่พี่อาใส่เสื้อบอก่ใส pues mm ่เ hmm. ส okay, so nah. ื one, ้อก่อนนะ ย่านห้อนตากแดดเมื่อเนาะเพราะว่าประตูรถประตูก็อยู่ไกลพี่องเลยเพื่อเป็นสิมาเนาะเขาก็เลยส่งมอเตอร์ไซค์มาก่อนมาเป็นยางอ้วนมาเป็นยางเศร้าเลย่ะเมื่อจะได้กินยาจะได้นอนนอนพักผ่อนเศร้าเศร้าเศร้าป่ะนี่นะเบิ่งกระตุนพรอได้กระตุนเลาะพี่น้องเลยลืมยังบ่อ้วนอย่าลืมเด้อกระเป๋าเด้อหิวเด้อเฮ้ยกระเป๋ากระเป๋า ป้าป้าเดี๋ยวป้าไปเอารถมาสเตนบายเถอะป้าป้าเอาพี่น้องเอลยเนาะแล้วเรียบร้อยพาลานมาปวดติดอีหยังเชื่อในปอดอีหยัางในเดี๋ยวปอดอีหยังเพิ่นบดีเนาะปกติกะอยู่กรุงเทพกับบดีอยู่แล้วนะพี่น้องเอลยนี่เนี่ยพากันสิ่งมอเตอร์ไซค์ประตูมาฮอนเดกจ้ำเหมืองกับพี่น้องเอลยพวเป็นยังดอกนี่เอาผ้ามาคุ้มเพิ่นอยู่เนาะมาว่ายดูคอนเดทมาไหม ่าได้อะไรเนาะได้ขนมเมื่อเอาเอาใบตรวจเอาไว้ตรวจไว้นี่เอาไว้นี่งอุ้ยตาเปียกตาจื้นเพิ่นอยากนอนพร้อมนะเมื่อก็นอนอรับรับได้ได้ได้เอออ่าแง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 ให้แม่ใส่หมวกกันเสียป้าใส่หมวกคือกันไหมอาตัวนั้นแหละหมวกกันน็อปป้าพาซิ่งแบบสายด่วนเลยพี่น้องเลยสายซิ่งสายซิ่งสายด่วนอืม ดีสิได้เลยเอาไปเปิดกระเป๋านี่เอาไปดื้อบ้างวางโทรศัพท์ตกเด้ออ้วนเอ้ยโอ้พี่น้องเอ้ยพอออกมาข้างนอกก็ดิ่นอยู่พอดีแหลนอนเมื่อคทางกะเมื่อพ่อโมยิ้มหวานเดียวยิ้มหวานขี้มุกไหลขี้มุกย่อยพี่น้องเลยด้อจดยเอาึ้อาวอาวสารพี่น้องเลยเด้อพายติ่มเมื่อก่อนพี่น้องเลยบ้านี้ โดยมาพ่อมาพ่อกันอยู่บ้านแนะจ้าสวัสดีจ้าอุ้ยจ้าอาใส่ป้าว่าให้ป้าใส่บ่ติมใส่อะติมใส่เดี๋ยวขามันหักซะป่ะป่ะพี่น้องเลยโดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่ะสบควาสุขคนเด้อพากวานเมื่อก่อน<ด> <laughs> งองเงี้ยงงเงี้ยก้า